สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube สารจิรพัฒน์นะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ยังอยู่ที่ราชบุรีนะครับผม อุทยาน เขางู เราต้องไปจอดตรงไหนอะ ตอนนี้เราเข้า มาแต่ไม่รู้ว่าไปจอดตรงไหน ต้องไปจอดตรงไหนอะ ขับรถไปก่อนแล้วกัน จอดตรงไหนอะ ไปทางไหนอะ เมื่อกี้เห็นปิด จอดตรงนี้เหรออ๋อนี่ไงที่จอด อุทยานเขางู เราต้องไปจอดบ้องใดแล้วก็เดินเข้าไป ตอนนี้อยู่ทางเข้าแล้วนะครับอุทยานเขา หินงู เขางู อุทยานภูเขาหินนะครับดูเป็นภูเขาหิน สวยเลย วิวสวยมาก โหเข้ามาดีหน่อยครับ ลมเย็นดี ถ้าแดดเปรี้ยงๆนี่มันงั้นแย่เลย นี่นะครับ โอ้สวยมากครับวิวสวย อุทยานเขางูเดี๋ยวเราเดินข้ามสะพานกันเลยครับ เป็นสะพานแขวน ข้ามสะพานกันครับ มาเห็นไหมลม แดดหายลมมาอากาศเย็นเลย <laughs> ไม่ร้อน โชคดีหน่อย เนี่ยนะครับ บรรยากาศดีครับช่วงนี้ที่เรามา แดดหายไปแล้วก็ลม เย็นดี เดินไป
อุ้ยเดินได้ถึงนู้นเลยอ่ะ
เดินได้รอบไปนู่น นะครับจะมีทางเดินรอบๆ เดี๋ยวเราเดินไปชมบรรยากาศอุทยานหินเขางูกันครับ เราเดินไปเรื่อยๆครับตามทางเดิน อันนี้ถ้าเป็น รอยน้ำท่วมนะขึ้นมา เนาะ
ใช่น้ำท่วม
ถ้าเกิดหน้าฝนนี่ น่าจะเดินไม่ได้ตรงนี้ น้ำน่าจะเต็ม นี่นะครับบรรยากาศเป็น ภูเขาหิน สวยเลยทีเดียวครับ อุทยานหินเขางู ฮะเดินนู่นไปดูดิ แล้วตรงนี้แดดร้อนแล้ว ดูนะครับบรรยากาศ ภูเขาหิน น่าจะเป็นภูเขาหินเก่าที่เขาลอย เขาระเบิดหินน่ะ น่าจะนะ โอ้ตรงนี้แดดมาแล้วครับ นี่ครับเขาก็จะทำเป็นสะพาน ทางเดินให้ น้ำน่าจะเพิ่งลดไปไม่นานนะมั้งนี่ <laughs> ถ้าเกิดมาหน้าฝนนี่คงเดินไม่ได้น้ำเต็มแน่เลย เราเดินดูไปเรื่อยๆเราก็จะเดินกลับ วิวสวยนะครับถ้าใครชอบถ่ายรูปก็ สวยเลย
น้ำมันใสนะ
เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปข้างบนนู่นนะครับ ที่มีศาลาอยู่เราเดินขึ้นไปดูแล้วก็จะเดินกลับนะครับผม ตอนนี้แดดเริ่มมาแล้ว อากาศเริ่มร้อน บรรยากาศก็จะเป็นภูเขาหินนะครับ แดดเริ่มมาเริ่มร้อนแล้ว แล้วเดินขึ้นไปดูศาลาด้านบนกันครับ ฝั่งนี้น่าจะมีวิวให้ดู เป็นภูเขาหินที่เคยน่าจะเคยระเบิดหิน
อืมใช้อะไรถ่าย
ใช้กล้องสิครับ
อ๋อใช้กล้องฮัลโหล ใช้กล้องโทร
<laughs> ใช้กล้องถ่ายใช้อะไรถ่ายก็ใช้กล้องครับ อ๋อตรงนี้เป็นลาน อ๋อตรงที่เราขับรถผ่านเมื่อกี้ครับ ตอนเข้ามาขับรถผ่าน ให้ดู อ๋อตรงนี้ เนี่ยครับเป็นทางที่ผมขับรถผ่านมาเมื่อกี้ ผ่านไปแล้วก็ลงไปตรงลานจอดรถ โอ้มุมนี้สวย มองลงไปข้างล่าง ตรงนี้เป็นอุโมงค์ต้นมะขามเทศ <laughs> นี่ครับอุโมงค์ต้นมะขามเทศ เดี๋ยวลองขึ้นไปดูข้างบนกัน ดูวิวข้างบน มองลงไปฝั่งโน้นจะสวยไหม มาวันนี้ก็ถือว่าอากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ ก็ยังโอเคอยู่ ยังดีอยู่ โอ้ ดูวิวทางขึ้นมาครับ นี่นะครับ สุดทางเดิน อ้าว เจอเพื่อนซะงั้น ตัวยังใหญ่เลย ไปกันครับ เจอเพื่อน เพื่อนเรา <laughs> นั่งอยู่บนต้นไม้ เราอย่าไปจ้องเขาอย่าไปนั่นเขาก็พอครับเขาคงไม่ทำเรา เดินผ่านอย่าจ้องก็พอ สุดแล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลาน กว้างประมาณนี้ครับ เดินกลับตอนนี้แดดมาแล้ว ร้อน สุดทางเดิน บรรยากาศ ที่เดินก็จะมีประมาณนี้ครับ เดินมาสุดตรงนี้แหละครับ ที่จะเป็นข้างบนที่เป็นศาลาเมื่อกี้ครับ สุดทางเดินตรงนี้ <laughs> ขึ้นไปก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับผม เป็นภูเขาหินนะครับ แต่ระหว่างทางเดินนี้วิวสวยครับใช้ได้เลยบรรยากาศอุทยานหินเขางูก็จะมีประมาณนี้นะครับ เป็นทางเดินระหว่างภูเขา แล้วก็มีเป็นบ่อน้ำนะครับ ก็ สำหรับที่ใครชอบถ่ายรูปก็ผมว่ามุมถ่ายรูปสวยมากครับ มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะเลยครับ แสงก็กำลังดีครับตอนนี้ อากาศเย็น ถ้ามาช่วงเดือน มีนาเมษาคง ร้อนน่าดูเลย สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับ สวัสดีครับ